อืม องศา
อือหือ นี่แกเมาเหรอเนี่ย
อืม
เมื่อคืนก็เพิ่งเมาเละเทะไปนี่แกเมาอีกแล้วเหรอเนี่ย อะไรของแกวะเนี่ยลำยองต้องเรียกพี่เลยเนี่ย
เฮ้ย นี่เพื่อนเพิ่งออกหักนะเว้ย ฮะ นี่แกจะมาปลอบฉันหรือว่าแกจะมาซ้ำเติมหรือจะมาด่าฉันเนี่ย
แกสมควรโดนด่าแล้วเว้ยเรียมเรียม นี่ เอาไปเลย แกรู้ตัวไหมเนี่ยแกเมาเลือนจนลืมโทรศัพท์ไปที่ร้านเนี่ยเอาไป เอา ทำตัวอย่างนี้ได้ไงน่าเกลียดมากเลยเรียมเฮ้ย แกรู้ว่าฉันนกหวีเต้ยไม่ได้นอนทั้งคืนนะมัวตามหาแกเนี่ย
โอ้ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องเถียงเลย อ๋อจะอุ้ยจะอ้วกนี่เฮ้ยเรียมเรียม ครับเดี๋ยวโอ้ตรงนี้ไปอ้วกในห้องน้ำไปอ้วกในห้องน้ำไปอ้วกเรียมอย่าทนเรียมอย่า เรียมโอ้โหมันอีกนิดเดียวก็ห้องน้ำแล้วเรียม โห นี่สภาพห้องแกเหรอเนี่ย เละขนาดนี้ใครจะไปทนแกได้วะ โอ้
ขอโทษนะ
นี่เรียม ฉันถามแกตรงๆนะ แกยังทำใจไม่ได้เรื่องคุณกรณ์ปะเนี่ย คือ ไม่ได้ตั้งใจจะจี้ใจดำอะไรแกนะเว้ย ฉันก็แค่เป็นห่วงอะ ก็เลยอยากรู้ว่าแกเป็นไงมั่งอะ
อืม ยังทำใจไม่ได้อะ แต่ก็ ก็พยายามอยู่ ก็เลยเก็บข้าวหอมพวกเนี้ยจะไปคืนนกหวีด ได้เห็นจะได้ไม่ต้องคิดถึงเขาไง
อืม ไม่เป็นไรนะเว้ยเรียม เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเว้ย แล้วแกก็จะดีขึ้น ซึ่งระหว่างนี้ก็ ฉัน standby อยู่ห้องติดกัน มีอะไรเรียกได้
อืม
โอเค
ขอบใจมาก
อืม ไปละพักผ่อนนะเว้ย เนี่ยแล้วก็ ไอ้พวกเหล้าเบียร์พวกเนี้ย พอเลยนะไม่ต้องกินแล้วดูแลตัวเองมั่ง
อืม
ไปละ เฮ้ย เพิ่งพูดไปเนี่ย
อะไร วันเดียวเอง
แค่หัดอายหมาข้างกันบ้าง ไม่ต้องกินแล้ว
เออ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แกไม่กลับห้องสักทีวะ
ก็แกก็หยุดมัวแต่หยุด อุ้ย นี่หวังดีนะเนี่ย
กลับ
โอ้ย จะไม่หยุดใช่ไหม
เต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะ